ตับแล้วก็ไตวายเฉียบพลัน แพทย์ไม่ทันได้ตรวจหาสาเหตุนะ
ครับ
เพราะว่าน้องยิ้มเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่
เมื่อกี้นั่งอยู่
สิบแปดสิงหาคมนะคะ
ในห้องอยู่ดีนั่งอยู่
นะครับอันนี้กรณีของ
เบิ่ง ข่าวไปเรื่อยๆครับ
น้องอมยิ้มนะ ลูกสาวของ
ตะขาบมันเข้ามาในห้องโตบักใหญ่แล่นขึ้นขาครับสะบัดขามาครับเมื่อกี้เกือบบ่ทันเลย
แม่วัยขวบนะครับ นี่ก็เป็น บอกว่าเป็นข้อมูล
แล้วอยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่า
คำร้องที่ระบุพฤติกรรมของแม่ปุ๊กเลยนะนะครับที่ต้อง
มันโตใหญ่บ่ เสียวขาบ่หายเลยครับ
คุณหมอเนี่ยไปรวบรวมเป็นหลักฐานอยู่ด้วย
นั่งอยู่ดีๆตะขาบเข้าห้องครับ
และเป็นคำร้องที่จะ
มันเข้ามาในห้อง
ศาลเนี่ยนะฮะ
ฝนตกข้างนอกครับ
แล้วก็มีคำร้องเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของแม่ปุ๊กที่เกี่ยวกับน้อง
พอฝนตกข้างนอกมันก็ น้ำมันท่วมข้างนอกมันก็ไหล
น้องอิ่มบุญคือเด็กชายวัยสองขวบ
แล่นเข้ามาในห้อง
ก็แม่ปุ๊กเนี่ยพาน้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลวันที่
เกือบไปแล้วครับเกือบโดนมันกัดไปแล้ว
สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยอาการเหมือนกับน้องอมยิ้มเลย
เลย เป็นนาทีฉุกเฉินครับ
มาด้วยอาการ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เลือดเลือดจากความไปแล้ว
ไปเบิ่งตัวตะขาบว่ามันใหญ่ส่ำใด
แล้วก็แม่ปุ๊ก
ขี้เข็บเข้าห้องครับพี่น้อง ยังอยู่ดีโตบ่ใหญ่เลย ซ้ำ หัวแม่มือเลย เกือบไปแล้วนั่งอยู่กินนี่เมื่อกี้มันไต่ขึ้นขาสะบัดขาออก โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ถ้าหลบบ่ทันนี่เรียบร้อยเลยเนี่ยกัดขาเลย ตัวบักใหญ่เลย สุดยอด ดีนะเป็นกลางวันนะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่เรียบร้อยเลยกัดผมเลยครับ เนี่ยนั่งอยู่ดีๆครับมันเข้ามาเล่นจั่งใดบุฝนตก อากาศมันชื้นมัน อากาศชื้นฝนตกมันก็เลยเข้ามา มันมันเพิ่งเป็นนะครับมันเข้ามาประจำเห็นเห็นดูเห็น เข้ามาบ่อยครับ โอ้โห มันกำลังกินหยังบ่ โอ้โห สุดยอด ตัวบักเอฟ